สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่เพจ FS มีโพนะครับ เมื่อเช้าได้มาดูนะฮะ ได้มากั้นน้ำใส่นาของเราเนี่ย เมื่อเช้าน้ำยังไม่เต็มเลยนะครับ โอ้โห มาตอนเย็นนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ น้ำนะครับ ทุกแปลงนะครับ ใกล้จะเต็มหมดแล้วนะครับ นี่ ใกล้จะเต็มหมดแล้วนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อเช้านะ พระเจ้าเทฝนลงมาให้นาของเรานะฮะ ตอนนี้นาของเราก็เริ่มมีน้ำทุกแปลงแล้วนะครับ น้ำก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ ทุกแปลง ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับฝนที่พระเจ้าประทานให้นะครับ พี่น้องครับ ปีนี้คาดว่าจะได้ปลูกตามฤดูกาล ตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่ในนา ในนานะ น้ำก็เริ่มมีเยอะมากนะฮะ ทุกแปลงนะ น้ำก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ
นี่เลยนะครับพี่น้อง น้ำเต็มแล้วนะครับ นาของเราน้ำเต็มแล้วนะครับ เมื่อเช้าที่ถ่ายวิดีโอไปนะ น้ำยังไม่มีเลยนะครับ แต่หลังจากที่ถ่ายวิดีโอเสร็จนะครับ พระเจ้าก็ประทานฝนให้นะฮะ คือตกตั้งแต่ 9 โมงถึงประมาณเที่ยงๆ นะครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนาะ หลังจากที่ฝนตกแล้วนะ ทำให้น้ำในนาของเราเต็มนะครับ พี่น้องครับ น้ำแบบนี้ยังไม่ได้เห็นกันแล้วนะ หลายปีที่ผ่านประมาณ 2-3 ปีแล้วนะ เพราะว่าฝนไม่ตกตามฤดูกาลเนาะ แต่ปีนี้เนี่ย ฝนตกตามฤดูกาลนะครับ ทำให้น้ำในนาของเราเต็มนะครับ พี่น้องดีใจมากเลยนะครับ ที่ปีนี้จะได้มีข้าวสารข้าวเปลือกนะครับ พอเพียงกับสำหรับน้องๆ เด็กหอพักนะครับ เด็กหอของเรานะฮะ ปีนี้มี 41 คนนะครับ ต้องปลูกตามฤดูเนาะ อู้ย ดูข้างล่างนี้สิครับ ข้างล่างนี้แปลงนี้นะ เต็มแล้วพี่น้องครับ เต็มแล้วนะ เต็มแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า เต็มแล้วนะ ทุกแปลงนะครับ เต็มแล้วครับ เต็มแล้ว เต็มแล้ว ขอบคุณพระเจ้านะครับ หลังจากที่ไปดูนาในน้ำเสร็จนะครับ ว่าน้ำมีไหมนะ ตอนนี้คือทุกแปลงเต็มหมดแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ บรรยากาศรอบๆ ที่เราได้ปลูกทั้งต้นกล้วยนะ ขนุน แล้วก็ปลูกทุกอย่างนะฮะ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ไว้ในบริเวณที่นี่นะครับ พี่น้องครับ ทั้งไก่ทั้งเป็ดห่านหมูนะครับ ก็ได้เลี้ยงไว้ทุกอย่างเลย ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นต้นกล้วย ปีที่แล้วนะ กล้วยไม่สวยเลยนะครับ เนื่องจากว่าฝนไม่ค่อยตกนะ แต่ปีนี้เนี่ยต้นกล้วยสวยงามมากนะครับ แตกหน่อออกมาเรื่อยๆ นะครับ นี่บรรยากาศร่มรื่นนะครับ อยู่สบายนะครับ เจอกันใหม่นะครับ พี่น้องครับ นี่คือบริเวณรอบๆ นะครับ